โอเค วันนี้เรามาถึงที่ทำงานแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันเริ่มงานวันแรกของเรา ก็คือยังไม่กล้าลงจากรถ เพราะว่ามาถึงก่อนเวลาประมาณ10กว่านาทีนะคะ เดี๋ยวยังไงก็จะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งว่ายังไง สวัสดีทุกคน วันนี้เป็นวันที่3แล้วนะคะ ที่เราเริ่มทำงาน ก็ ยังทำอะไรไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่ แล้วก็ยัง งงกับระบบงานอะไรอย่างนี้อยู่ แต่ว่าก็นั่นแหละ พยายามจะสู้ต่อไป อย่างของวันนี้เราก็มีต้องทำพินัยกรรมให้เสร็จแล้วก็ ทำอะไร แล้วก็ไปสถานีตำรวจนะคะ โอเค วันนี้เรามาอัปเดตวันที่3ของการทำงานนะคะ วันนี้เป็นวันพุธตอนเย็นแล้ว ก็คือ เรายังไม่ได้พูดเลยใช่ไหม เราอะเริ่มงานจริงๆอะประมาณช่วง 10 โมงถึง 6 โมงเย็น เราตื่น 6:20 กินกาแฟ ออกกำลังกาย อาบน้ำสระผม กินข้าว ให้อาหารหมา แล้วก็ออกไปทำงานนะคะ แต่คือ3วันที่ผ่านมาก็คือเราไปเร็วตลอดเลย จนตอนนี้พี่ที่ออฟฟิศให้กุญแจเรามาแล้ว ก็คือเราไปตอนไหนก็เปิดเข้าไปได้เลย ก็ไม่ ได้มีอะไรมาก แต่ว่า เข้าวันที่3ก็เริ่มมีอะไรให้ทำมากขึ้น แล้วก็เริ่มรู้สึกสนุกกับงาน ก็มีอะไรให้ทำ มีอะไรให้ลอง แบบที่ยังไม่เคยลอง แล้วก็รู้ว่าเราแบบยังมีอะไรที่ ยังทำไม่เป็นอีกเยอะ ก็ต้องแบบพัฒนาปรับตัวเอง วันนี้ก็เริ่ม ปรับตัวได้แล้วก็ ไม่เศร้าเหมือนวันแรกแล้วนะ วันแรกนี่คือกลับมาแล้วร้องไห้เลย แต่วันนี้ก็ดีขึ้น เดี๋ยวเราจะอ่านเรื่องคดีผู้บริโภค เพราะว่าที่เฟิร์มมีคดีเรื่องนี้พอดีแล้วเราไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย ก็เลยหาความรู้เพิ่มเอาซะหน่อย โอเค เดี๋ยวเราไปอ่านหนังสือก่อน แง่ตื่นมาพบข่าวร้ายก็คือ Apple Watch เราแบตบวม เนี่ยเห็นปะ ว่าจอมันเปิดอะ น่ากลัวไม่กล้าใส่แล้ว เดี๋ยวต้องเอาไปเคลมนะคะ เห็น search ในเน็ตเขาบอกว่าเคลมฟรี เดี๋ยววันเสาร์จะไปเคลม ไม่มีใช้อีกหลายวันเลย บ๊ายบายเจ้าน้อง นั่นคือสิ่งที่แกคิดที่จะซื้อใช่ไหม
ถ้างั้นแกตอบเขามา รองเท้าแตะยี่ห้อไหนที่แกใส่ไปจริงๆแล้วมันดูดีที่มันใช้ได้
วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 6 กุมภาพันธ์นะคะ ก็คือเราเริ่มงานได้1อาทิตย์แล้ว จริงๆปกติอะบริษัทเราอะจะทำงานวันเสาร์ด้วย แต่ว่าอาทิตย์เนี้ยเขา งดให้เพราะว่า เหมือนแบบเป็นช่วงที่ผ่านมาอยู่ทำงานดึกกันตลอดเลย วันเสาร์ก็เลยไม่ต้องเข้ามาทำงาน ก็โอเค ก็เราก็อยู่บ้านนะคะวันนี้ แล้วก็ซักผ้า เคลียร์บ้านนู่นนี่นั่น ก็คือเข้าสู่วัยมนุษย์เงินเดือนแล้วเรียบร้อย นี่ก็คืออาหารเช้า อัปเดตอะไร เมื่อวานก็คือไม่ได้ อัดคลิปเลย เพราะว่าไปทำงานตั้งแต่ 9 โมงเช้า มีไปประชุมที่บ้านลูกค้า แล้วก็เจอลูกค้าใส่ยับ แล้วช่วงบ่ายอะไรก็มีแปลช่วยพี่เขาแปลสัญญา ตอนเย็นก่อนกลับบ้านประมาณครึ่งชั่วโมงก็มีสัญญาที่ต้องแปลเพิ่มขึ้นอีก1ฉบับ จริงๆต้องเลิก6โมงใช่ไหม แต่ว่าเมื่อวานอะอยู่ถึง2ทุ่มกันเลย ก็นั่นแหละ กลับมาก็คือเหนื่อยแล้วก็ไม่ได้อัดอะไรเลย <coughs> ขนาดพูดอยู่นี่เสียงยังเริ่มจะเปลี่ยนแล้ว